สวัสดีครับอยู่กับช่อง Dee-Day Studio อีกหนึ่งทริคนะครับวันนี้นะครับเมื่อเป็นการไม่เป็นเสียเวลานะครับ วันนี้ Dee-Day Studio จะมาสอนทริคนะครับในการตัดพลาสวูดนะครับ ด้วยเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็เลื่อยฉลุนะครับแต่ว่าก็จะเน้นเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ลักษณะพลาสวูดนะครับตัวนี้เป็นลักษณะพลาสวูดนะครับที่ทำการตัดเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นลักษณะพลาสวูด ขนาด 10 มิลนะครับ10 มิลก็คือความหนาของตัวพลาสวูดนั่นเองนะครับ มีตั้งแต่ 5 มิล 8 มิล 10 มิล 15 มิล 20 มิล 25 มิลนะครับมีหลายขนาดนะครับหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะมีครอบคลุมทั่วพื้นที่แล้วนะครับ นิยมในงานป้ายงาน built-in แล้วก็งานทั้งภายในภายนอกนะครับวัสดุมีน้ำหนักเบานะครับทนแดดทนฝนนะครับไม่บิดไม่งอนะครับถ้าหักก็คือต้องใช้แรงกระทำเยอะนะครับผมนิยมมากในงานป้ายปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่ามีราคาถูกน้ำหนักเบาแล้วก็ทนสภาพแวดล้อมได้ดีมากๆเลยครับทำสีทำอะไรได้หมดเลยนะครับผมนิยมมากๆเลยนะครับส่วนวัสดุที่เราจะใช้อุปกรณ์ใช้ในการตัด พลาสวูดนะครับถ้าเราไปจ้างร้านนะครับก็จะใช้เครื่อง CNC ตัดซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงครับมันก็จะมีค่าต้นทุนของร้านของอะไรเขานะครับค่าวิชานะครับมันก็เลยมีค่าแรงนะครับค่อนข้างสูงนะครับเครื่องหนึ่งก็เป็นแสนนะครับ150,000 200,000 250,000 300,000ประมาณนี้เลยนะครับแต่เราจะใช้เลื่อยจิ๊กซอว์ซึ่งมีหลายราคานะครับ400 500 1,000 1,000 กว่าบาท 2,000 ตามกำลังที่เราจะจัดหาได้เลยนะครับผมพลาสวูดนะครับอุปกรณ์ที่เราจะตัดคือเลื่อยจิ๊กซอว์แบบนี้นะครับมุมซ้ายล่างนะครับแบบนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้จักเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ หรือว่าตัดด้วยเลื่อยฉลุนะครับก็แบบนี้นะครับ เลื่อยมือนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับผม นะครับ ส่วนใบเลื่อยที่เราจะใช้นะครับสำหรับเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับก็จะเป็นใบเลื่อยเหล็กนะครับผม ใบเลื่อยเหล็กนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการดัดแปลงนะครับใบเลื่อยเหล็กที่เราซื้อมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ใบเลื่อยเหล็กสำหรับเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ นี้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับของยี่ห้อบอสนะครับประมาณ50 บาทนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับบอสมากิต้าก็มีหลายเกรดหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ เราก็จะใช้เป็นใบเลื่อยเหล็กนะครับสำหรับมาตัดพลาสวูดนะครับ เพื่อให้ขอบแล้วก็ให้ความเนียนของรอยตัดมันจะเนียนนะครับเนียนนะครับผมลองมาหลายแบบแล้วนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวช่างกำลังตัดอยู่ข้างนอกอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ ขั้นที่1นะครับ เราก็ออกแบบนะครับใส่กระดาษ A4 นะครับพิมพ์ Microsoft Word หรือว่าโปรแกรมออกแบบโดยทั่วไปก็ได้นะครับ เราพิมพ์เป็น stroke นะครับไม่ต้องใส่สีเต็มนะครับเพราะว่าเป็นการประหยัดสีนะครับเราพิมพ์ออกมาก็ตามแบบด้านนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเลขพยัญชนะตัวอักษรภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับแบบนี้นะครับผม ปริ้น stroke บางๆพอนะครับประหยัดหมึกนะครับ เมื่อปริ้นเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปแปะบนแผ่นพลาสวูดโดยทากาวนะครับทากาวบางๆนะครับ เมื่อทาเสร็จแล้วเราก็ตากแดดไว้นะครับ สักครู่สัก5นาที10นาทีแห้งนะครับแล้วก็นำมาตัดได้ครับตัดตามรอยได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราออกไปดูช่างกำลังตัดพลาสวูดด้วยเลื่อยจิ๊กซอว์อยู่ด้านนอกได้เลยครับโอเคครับไปดูกันครับ อันนี้ช่างกำลังทำการตัดอยู่พอดีนะครับ นี่นะครับของช่างเพิ่งทำการตัดเมื่อตะกี้นะครับส่วนของคอควายนะครับพลาสวูด10 มิลนะครับตัดตามแบบ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับเราก็ใช้ สว่านนะครับ ดอกเจาะเหล็กหรือเจาะไม้นะครับเจาะไปนะครับแล้วเราก็ใช้ใบเลื่อยฉลุตามวงลงไปตามนี้นะครับผม ตรงนี้กว่าจะตัดให้คมให้เนียนก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับกับชั่วโมงบินนะครับผม โดยเฉพาะส่วนที่โค้งนะครับต้องมือนิ่งๆนะครับค่อยๆตัดไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ส่วนเครื่องดูตรงกลางเราก็จะใช้สว่านนะครับเจาะไว้นะครับเพื่อให้ไว้ใบเลื่อยลงไปได้นะครับ แล้วก็ตัดตามเส้นนะครับที่เราทำเป็นสโตรกไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบเลื่อยจิ๊กซอว์ซึ่งเอาไว้ตัดเหล็กนะครับแต่เรามาตะไบให้มันมีความบางแล้วก็ ความคม เล็กๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้เข้าโค้งแล้วก็มันจะได้ smooth นะครับเส้นโค้งเส้น curve มันจะได้เนียนนะครับตามเส้นครับ โอเคครับเมื่อ เราตัดแบบนะครับตามแบบที่เรากำหนดเป็น stroke เส้นบางๆนะครับเราก็ติดไปบนแผ่นพลาสวูดโดยใช้กาวน้ำนะครับและกาวลาเท็กซ์นะครับ ติดกระดาษ A4 ลงไปนะครับตัดตามแบบนะครับบนแผ่นพลาสวูด ตัวนี้ขนาด10 มิลนะครับ ตากแดดสักครู่นะครับก็แห้งนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยเหล็กสำหรับจิ๊กซอว์นะครับ ตัวนี้นะครับ T118A นะครับอันนี้ของบอสนะครับ ใบละ45 บาทนะครับ ตัวนี้ได้ทำการดัดแปลงแล้วนะครับเพื่อที่จะใช้ฉลุนะครับ ตรงปลายก็จะมีลักษณะบางๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เข้าโค้งนะครับเข้ามุม ได้เนียนขึ้นนะครับเข้ามุมแคบๆได้นะครับ ส่วนใบจริงก็ตามลักษณะ ภาพด้านล่างมุมซ้ายนะครับผม ตัวนี้เป็นใบเลื่อยเหล็กนะครับสำหรับจิ๊กซอว์นะครับ แบบหนีบนะครับตัวนี้หัวเป็นแบบหนีบนะครับ ฟันนะครับฟันจะละเอียดนะครับ ส่วนแถวนะครับจะมีเป็นการอยากไปอยากมาซ้ายขวานิดหนึ่งนะครับผมเพื่อที่เป็นการจะเก็บเศษนะครับเศษ วัสดุที่เราตัดนะครับ เพื่อเขี่ยทิ้งนะครับผม นะครับ T118A นะครับของบอสนะครับ ใบเลื่อยเมื่อเราทำการตัดเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ต้องใช้ความชำนาญนิดหนึ่งในการตัดก็คือการทำบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะการเข้าโค้งนะครับโค้งวงกลมนะครับเส้นตรงนี้ก็อาจจะทำได้นะครับ แต่ก็ ต้องใช้ความชำนาญก็คือการตัดบ่อยๆตัดซ้ำๆนะครับฝึกนะครับสระโอนะครับ ดูลักษณะการเดินขอบนะขอบของเส้นนะครับ จะสังเกตว่าคล้ายๆเครื่อง CNC เลยนะครับ ตรงมุมตรงไหนที่มีเศษมีไม่ค่อยละเอียดก็เราใช้ตะไบหรือกระดาษทรายขัดนิดนึงนะครับผม แล้วก็สามารถไปทำสีได้เลยครับ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
โอเคครับก็เพื่อนๆไปดูมาแล้วนะครับกับสำหรับการตัดแผ่นพลาสวูดด้วยเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับแล้วก็ใช้ใบเลื่อยแบบไหนแล้วก็มีเทคนิคง่ายๆอย่างไรบ้างนะครับที่จะทำให้การตัดพลาสวูดนั้นง่ายขึ้นนะครับโดยประหยัดต้นทุนเราไปเยอะมากพอสมควรนะครับแทนที่เราจะได้ไปตัดร้านที่ราคาอยู่ประมาณ 2,000 บาทถ้าเราซื้อมาทำตัดเองก็อาจจะอยู่ประมาณ 400 นะครับ 300 400 นะครับตรงนี้นะครับเรื่องของความสวยความเนียนก็คงต้องเป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ชั่วโมงบินนะครับฝึกทำให้บ่อยๆนะครับคิดว่าเราก็คงได้ทำตลอดไปอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับพวกงานพวกนี้นะครับส่วนของผมนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโควิดนะครับผมก็ได้แต่กักตัวอยู่บ้านนะครับไม่ค่อยได้ไปไหนก็พอดีมีโอกาสได้ทำงานป้ายเกี่ยวกับพวกพลาสวูดหรือว่างานป้ายชนิดอื่น เพื่อนๆคนไหนนะครับสงสัยเรื่องงานทำป้ายนะครับผมพอที่จะเป็นที่ปรึกษาได้หรือให้ข้อมูลได้ก็สอบถามมาได้ครับตัวไหนตอบได้ผมก็ตอบนะครับก็จะใช้ประสบการณ์ของเองนะครับที่ทำป้ายมาประมาณ 20 ปีนะครับก็สามารถจะช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้คิดว่าพอสมควรอยู่นะครับ สำหรับช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตทุกๆคนด้วยนะครับเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากเจอแล้วก็ลำบาก ทั่วประเทศไทยนะครับก็มีคนตายทุกวันนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ คงต้องต่อสู้ต่อไปนะครับเพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้ก็คงไม่ส่วนในวันนี้นะครับ Dee-Day Studio นะครับสำหรับทริคการตัดพลาสวูดด้วยเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทริคดีๆนะครับสำหรับช่อง Dee-Day Studio นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับทริคดีๆอีกต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ